เคยสงสัยไหมครับ ทำไมผู้หญิงบางคนที่คุณคุยกับเธอ ไม่ได้หวือหวา ไม่ได้จีบเก่ง ไม่ได้พูดคำหวาน แต่หลังจากแยกกัน เธอกลับนึกถึงคุณ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ไม่รู้ว่าเพราะประโยคไหน แค่รู้ว่าชื่อคุณโผล่ขึ้นมาในหัวโดยไม่ตั้งใจ วันนี้ผมจะไม่สอนคุณให้ทำตัวโดดเด่น แต่จะพาคุณเข้าใจว่า ผู้หญิงจำผู้ชายไม่ใช่เพราะสิ่งที่เขาพูด แต่เพราะความรู้สึกที่เกิดขึ้นในตัวเธอตอนอยู่กับเขา และความรู้สึกนี้ถูกออกแบบได้ ถ้าคุณเข้าใจมนุษย์มันมากพอทำไมผู้ชายส่วนใหญ่พลาดความประทับใจแรก ผู้ชายจำนวนมากเข้าใจความประทับใจแรกผิดตั้งแต่ต้น เขาคิดว่าต้องทำให้ผู้หญิงประทับใจ ว้าว ชอบ สนใจ เลยพยายามพูดเก่งขึ้น ตลกขึ้น เล่าเรื่องตัวเองมากขึ้น พยายามดูมีคุณค่า แต่ทั้งหมดนี้มักให้ผลตรงข้าม เพราะความประทับใจแรกไม่ได้เกิดจากการเพิ่มตัวคุณเข้าไป แต่มาจากการไม่ทำลายระบบความรู้สึกของเธอ ความจริงข้อแรกที่ต้องเข้าใจ ผู้หญิงไม่ได้ประเมินคุณด้วยเหตุผล เธอประเมินคุณด้วยระบบประสาท ก่อนที่สมองส่วนคิดจะถามว่า เขาดีไหม สมองส่วนลึกถามก่อนว่า ฉันรู้สึกปลอดภัย ผ่อนคลาย หรือถูกคุกคาม และคำตอบของคำถามนี้คือรากของลืมไม่ได้ หรือไม่อยากจำ ความประทับใจแรกคือสภาพแวดล้อมทางอารมณ์ เวลาคุณเจอผู้หญิงครั้งแรก คุณไม่ได้แค่เข้าไปคุยกับเธอ คุณกำลังสร้างบรรยากาศทางอารมณ์ และผู้หญิงจะจำคุณในฐานะ คนที่ทำให้เธอผ่อนคลาย หรือคนที่ทำให้เธอต้องระวัง ผู้ชายที่ลืมไม่ได้ แทบทุกคนทำสิ่งเดียวกันโดยไม่รู้ตัว เขาทำให้ผู้หญิงวางเกราะลง ทำไมผู้หญิงถึงจำคนที่ไม่ได้พยายามมากที่สุด เพราะสมองมนุษย์จำสิ่งที่ไม่คุกคาม ไม่กดดัน ไม่เรียกร้อง ไม่บีบให้ต้องตัดสินใจ ผู้ชายที่พยายามมากมักส่งสัญญาณอย่างหนึ่ง ฉันต้องการบางอย่างจากเธอ และทันทีที่ผู้หญิงรู้สึกว่ามีบางอย่างถูกต้องการ ระบบป้องกันจะเปิดทันที นี่คือจุดที่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่รู้ ผู้หญิงไม่ได้กลัวผู้ชายที่ชอบ เธอกลัวผู้ชายที่ต้องการผลลัพธ์เร็วเกินไป อยากให้ชอบ อยากให้ประทับใจ อยากให้รู้สึกดี ทั้งหมดนี้ฟังดูดี แต่ในระดับความรู้สึกมันคือแรงกดดัน ความประทับใจแรกไม่ได้เกี่ยวกับคุณเท่าที่คิด ฟังให้ดีตรงนี้ครับ ผู้หญิงจะไม่จำว่าคุณเก่งแค่ไหน เธอจะจำว่าตอนอยู่กับคุณ ฉันรู้สึกยังไงกับตัวเอง นี่คือแก่นแท้ ถ้าเธอรู้สึกว่า เธอไม่ต้องเก่ง เธอไม่ต้องสวย เธอไม่ต้องตอบให้ถูก เธอไม่ต้องระวังคำพูด ผู้ชายคนนั้นจะฝังอยู่ในความทรงจำโดยไม่ต้องทำอะไรเพิ่ม เทคนิคสร้างความประทับใจแรก ไม่ใช่เทคนิคพูด แต่คือเทคนิควางตัว ก่อนที่เราจะเข้าเทคนิคทั้ง 7 ข้อ ผมอยากให้คุณเปลี่ยนกรอบคิดก่อน คุณไม่ได้เข้าไปเพื่อให้เธอชอบ คุณเข้าไปเพื่อไม่ทำลายความสบายใจของเธอ ถ้าความสบายใจยังอยู่ ความประทับใจจะเกิดเอง เทคนิคที่ 1 เข้าหาโดยไม่เอาความต้องการไปด้วย เพราะความต้องการคือสิ่งแรกที่ผู้หญิงรับรู้ ถ้ามีเทคนิคเดียวที่สำคัญกว่าทุกเทคนิค เทคนิคนี้คือวิธีที่คุณเข้าไปหาเธอ ไม่ใช่คำพูด ไม่ใช่ประโยคเปิด ไม่ใช่ท่าทาง แต่คือสภาวะข้างในคุณตอนที่คุณเดินเข้าไป ผู้หญิงรับรู้ความต้องการ เร็วกว่าที่คุณคิดมาก ก่อนที่คุณจะพูดคำแรก ก่อนที่เธอจะเห็นเสื้อผ้า ก่อนที่บทสนทนาจะเริ่ม ระบบประสาทของผู้หญิงประเมินแล้วว่า ผู้ชายคนนี้ต้องการอะไรจากฉัน และคำตอบนี้จะกำหนดทุกอย่างที่ตามมา ความต้องการในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเรื่องเซ็กส์ ผู้ชายมักเข้าใจผิด ความต้องการไม่ใช่แค่อยากได้ตัว แต่รวมถึง อยากให้เธอชอบ อยากให้ประทับใจ อยากให้การคุย work อยากให้เห็นคุณค่าเรา ทั้งหมดนี้คือความต้องการ และทั้งหมดนี้ผู้หญิงรู้สึกได้ทำไมความต้องการถึงฆ่าความประทับใจแรก เพราะความต้องการสร้างแรงกดดัน แม้คุณจะไม่ได้พูดอะไรผิด แม้คุณจะสุภาพ แม้คุณจะตั้งใจดี แต่ถ้าภายในคุณกำลังเอาบางอย่าง ผู้หญิงจะรู้สึกว่าฉันกำลังถูกประเมินและถูกคาดหวัง และทันทีที่เธอรู้สึกแบบนี้ เกราะจะขึ้น ผู้หญิงไม่ได้หนีผู้ชาย เธอหนีแรงกดดัน นี่คือความจริงสำคัญ ผู้หญิงไม่ได้หนีเพราะคุณไม่ดี เธอถอยเพราะเธอรู้สึกว่า ถ้าอยู่ต่อ ฉันจะต้องรับผิดชอบความรู้สึกของเขา และนั่นหนักเกินไปสำหรับการพบกันครั้งแรก ผู้ชายที่สร้างความประทับใจได้ดี คิดต่างตั้งแต่ต้น เขาไม่ได้คิดว่าฉันต้องทำให้เธอชอบ เขาคิดว่าเราจะคุยกันแบบสบายๆได้ไหม ความต่างนี้เล็กมากในคำพูด แต่ต่างมหาศาลในพลัง การเข้าหาโดยไม่เอาความต้องการไป หน้าตาเป็นยังไง ไม่ใช่การทำเป็นไม่แคร์ ไม่ใช่การเล่นตัว แต่คือ คุณโอเคถ้าเธอไม่สนใจ คุณไม่ต้องพิสูจน์ คุณไม่ต้องชนะ คุณไม่ต้องคุมทิศทาง คุณเข้าไปเพราะอยากรู้จัก ไม่ใช่เพราะอยากได้ผลลัพธ์ ตัวอย่างที่เห็นชัดมาก ผู้ชายสองคนเดินเข้าไปคุย คนแรกคิดว่า หวังว่าการคุยครั้งนี้จะไปได้ดีนะ คนที่สองคิดว่า มาคุยกันดู ถ้าเข้ากันได้ก็ดี ประโยคในหัวต่างกันนิดเดียว แต่ผู้หญิงรู้สึกได้ทันที ภาษากายของคนที่มีความต้องการกับคนที่ไม่มีต่างกันยังไง คนที่มีความต้องการ ตัวจะเกร็ง สายตาจะขอ รอยยิ้มจะรอการตอบ การพูดจะรีบ คนที่ไม่มี ตัวสบาย สายตาไม่กดดัน ยิ้มโดยไม่รอผล พูดตามจังหวะ ผู้หญิงไม่ต้องเรียนจิตวิทยา เธอก็รู้สึกได้ วิธีถอดความต้องการออก ก่อนเข้าหาไม่ต้องทำอะไรซับซ้อน ถามตัวเองแค่นี้ ถ้าการคุยครั้งนี้ไม่ไปไหน ต่อฉันยังโอเคไหม ถ้าคำตอบคือโอเค พลังคุณจะเปลี่ยนทันที อย่าเข้าไปด้วยคำถามว่า เธอจะชอบฉันไหม เข้าไปด้วยคำถามว่า ฉันเป็นตัวเองได้ไหม ในบทสนทนานี้ ถ้าคุณเป็นตัวเองได้ ผู้หญิงจะรู้สึกปลอดภัยที่จะเป็นตัวเองด้วย ความเข้าใจผิดใหญ่ ผู้ชายคิดว่าถ้าไม่แสดงความสนใจ เธอจะไม่รู้ ความจริงคือ ผู้หญิงรู้ตั้งแต่วินาทีแรกอยู่แล้ว สิ่งที่เธอวัดไม่ใช่ความสนใจ แต่คือความหนักเบาของพลัง เทคนิคนี้ไม่ได้ทำให้คุณดูเฉย มันทำให้คุณดูมั่นคง และความมั่นคงคือรากของลืมไม่ได้ เพราะคนที่ไม่มั่นคง สมองจะรีบลืมเพื่อความปลอดภัย
เทคนิคที่ 2 ใช้ความนิ่งแทนความพยายาม เพราะสมองผู้หญิงจำจังหวะได้ดีกว่าคำพูด ถ้ามีสิ่งหนึ่งที่ผู้ชายเข้าใจผิดมากที่สุดเกี่ยวกับความประทับใจแรก สิ่งนั้นคือการพยายาม ผู้ชายจำนวนมากคิดว่า ถ้าเขาไม่ทำอะไร เดี๋ยวบทสนทนาจะตาย ถ้าเขาไม่พูด เดี๋ยวเธอจะเบื่อ ถ้าเขาไม่คุย เดี๋ยวมันจะเงียบ แต่ในระดับความรู้สึก ผู้หญิงไม่ได้กลัวความเงียบ เธอกลัวความพยายามที่ไม่สบายใจ ความนิ่งไม่ใช่ความเฉย แต่คือการไม่เร่ง ความนิ่งที่เราพูดถึง ไม่ใช่การทำตัวเย็นชา ไม่ใช่การเงียบเพราะไม่มั่นใจ แต่คือการอยู่กับบทสนทนาโดยไม่รีบผลักมันไปไหน ผู้ชายที่นิ่งเป็นจะไม่รู้สึกว่าต้องคุมเกม และเมื่อคุณไม่คุม ผู้หญิงจะรู้สึกว่าเธอปลอดภัย ผู้หญิงจำจังหวะได้ดีกว่าประโยค นี่คือจุดสำคัญมาก หลังจากการพบกัน ผู้หญิงจะไม่จำว่าคุณพูดอะไรเป๊ะๆ แต่เธอจะจำว่า บทสนทนามันไหลลื่นไหม เธอรู้สึกเกรงหรือผ่อนคลาย เธอต้องคิดคำตอบให้ถูกต้องไหม เธอรู้สึกว่าเธอถูกเร่งให้ตอบไหม และสิ่งเหล่านี้ถูกกำหนดจากจังหวะ ไม่ใช่เนื้อหา ทำไมผู้ชายที่พูดเยอะถึงถูกลืมง่ายกว่า เพราะการพูดเยอะมักมาจากความกลัว กลัวเงียบ กลัวไม่พอ กลัวบทสนทนาหยุด และความกลัวจะซึมออกมาในทุกประโยค ผู้หญิงอาจยิ้ม อาจคุยตอบ แต่ระบบประสาทของเธอจะจดจำว่า อยู่กับคนนี้ฉันต้องใช้พลัง และสมองจะไม่อยากจำสิ่งที่ใช้พลังเกินไป ความนิ่งที่ดีทำอะไรกับผู้หญิง มันทำให้เธอไม่ต้องรีบตอบ ไม่ต้องแสดง ไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องเอาใจ และทันทีที่ผู้หญิงไม่ต้องพยายาม ความรู้สึกที่แท้จริงจะเริ่มออกมา ตัวอย่างความต่างที่ชัดมาก ผู้ชายคนหนึ่ง เมื่อบทสนทนาเงียบ จะรีบพูดว่า เออ คุณทำงานอะไรนะครับ วันนี้อากาศดีเนอะ คุณมาบ่อยไหมที่นี่ อีกคนหนึ่ง เงียบ ยิ้ม มอง แล้วพูดช้าๆว่า บรรยากาศตรงนี้สบายดีนะครับ ประโยคหลังไม่ได้ฉลาดกว่า แต่มันไม่รีบ ไม่กลัว และไม่ขอ ผู้หญิงรู้สึกยังไงกับผู้ชายที่นิ่งเป็น เธอจะรู้สึกว่า เขาอยู่กับตัวเองได้ เขาไม่ต้องให้ฉันช่วย เขาไม่พยายามควบคุม และความรู้สึกนี้เชื่อมโยงกับความมั่นคง ซึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งที่ผู้หญิงจดจำได้นานที่สุด ความนิ่ง ช่วยให้คุณแตกต่างโดยไม่ต้องพยายาม ในโลกที่ผู้ชาย แข่งกันพูด แข่งกันโชว์ แข่งกันพิสูจน์ คนที่ไม่แข่งจะโดดเด่นทันที ไม่ใช่เพราะเขาดีกว่า แต่เพราะเขาไม่อยู่ในโหมดเดียวกัน ข้อผิดพลาดที่พบบ่อย ผู้ชายพยายามนิ่ง แต่ข้างในยังตึง เงียบแต่เกรง ไม่พูดแต่คิดเยอะ รอจังหวะเพื่อโชว์ ความนิ่งแบบนี้ผู้หญิงรู้สึกได้ทันที ความนิ่งที่ดีต้องมาจากการไม่ต้องการผลลัพธ์ วิธีฝึกความนิ่งแบบไม่ฝืน ก่อนเจอผู้หญิง ถามตัวเองว่า วันนี้ฉันไม่ได้มาเพื่อพิสูจน์อะไรใช่ไหม แล้วปล่อยให้บทสนทนาเป็นสิ่งที่เกิด ไม่ใช่สิ่งที่ต้องทำให้เกิด ความเงียบไม่ใช่ช่องว่างที่ต้องเติม แต่คือพื้นที่ที่ต้องเคารพ ผู้ชายที่เคารพความเงียบได้ มักเป็นผู้ชายที่เคารพตัวเองได้ และผู้หญิงรับรู้สิ่งนี้ได้โดยไม่ต้องอธิบาย เทคนิคที่ 3 ฟังให้เธอรู้สึกว่าไม่ต้องแสดง เพราะความทรงจำเกิดตอนคนรู้สึกปลอดภัย ถ้ามีทักษะหนึ่งที่ผู้ชายคิดว่าง่าย แต่จริงๆ แล้วทำยากที่สุด ทักษะนั้นคือ การฟัง ไม่ใช่ฟังเพื่อรอพูด ไม่ใช่ฟังเพื่อหามุก ไม่ใช่ฟังเพื่อเอาไปต่อบทสนทนา แต่คือ ฟังให้ผู้หญิงรู้สึกว่า ฉันไม่ต้องแสดง ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องน่าสนใจ เพื่อให้บทสนทนาไปต่อ และนี่คือจุดที่ความประทับใจฝังลึกที่สุด ผู้หญิงไม่ได้อยากให้คุณฟังเก่ง เธออยากให้คุณไม่ประเมิน นี่คือความต่างสำคัญมาก ผู้ชายจำนวนมากฟังด้วยสายตาที่กำลังประเมิน เรื่องนี้น่าสนใจไหม ควรถามต่อยังไง จะต่อมุกยังไงดี แม้คุณจะไม่ได้พูด แต่พลังนี้ผู้หญิงรู้สึกได้ และทันทีที่เธอรู้สึกว่ากำลังถูกประเมิน เธอจะเริ่มแสดง การแสดงคือศัตรูของความประทับใจจริง เพราะเมื่อผู้หญิงแสดง เธอไม่ได้เป็นตัวเอง และสมองมนุษย์ไม่จดจำช่วงเวลาที่ต้องแสดงได้นาน มันจำช่วงเวลาที่รู้สึกผ่อนคลายได้ดีที่สุด ผู้ชายที่ฟังเป็นทำอะไรต่างออกไป เขาไม่ได้รีบถาม เขาไม่ได้รีบแทรก เขาไม่ได้รีบสรุป เขาปล่อยให้เรื่องเล่ามีจังหวะของมัน และสิ่งนี้ทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่า ฉันพูดได้โดยไม่ต้องเร่ง ฟังยังไงให้ผู้หญิงรู้สึกว่าไม่ต้องแสดง ไม่ใช่การพยักหน้าเยอะ ไม่ใช่การพูดว่า อ๋ออ๋อ แต่คือ ไม่รีบแก้ ไม่รีบสอน ไม่รีบเล่าประสบการณ์ตัวเองทับ ไม่ใช้เรื่องของเธอเป็นเวทีโชว์ตัวเอง คุณฟังเพื่อเข้าใจ ไม่ใช่เพื่อเพิ่มคุณค่าให้ตัวเอง ข้อผิดพลาดที่ผู้ชายทำบ่อยมาก ผู้หญิงเล่าเรื่องหนึ่ง ผู้ชายรีบพูดว่า ผมก็เคยนะ ผมเข้าใจ เพราะผมเคยเจอแบบนี้ อันนี้ผมว่าคุณควรทำแบบนั้น ทั้งหมดนี้ไม่ได้เลว แต่ในช่วงแรกมันทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่า เรื่องของฉันถูกแย่งเวที และเวทีที่ถูกแย่งจะไม่ถูกจดจำ ผู้หญิงจำคนที่อยู่กับเรื่องของเธอได้ดีที่สุด ไม่ใช่คนที่แก้ ไม่ใช่คนที่เก่ง ไม่ใช่คนที่มีคำตอบ แต่คือคนที่อยู่กับความรู้สึกนั้น โดยไม่รีบพาไปไหน ตัวอย่างเล็กๆ ที่ต่างกันมาก ผู้หญิงพูดว่า ช่วงนี้งานค่อนข้างเหนื่อยค่ะ ผู้ชายแบบเดิมจะพูดว่า อ๋อ งานผมก็หนักเหมือนกัน ผู้ชายที่ฟังเป็นจะพูดว่า ฟังดูเหมือนคุณต้องแบกอะไรเยอะเลยนะครับ ประโยคหลังไม่ได้ฉลาดกว่า แต่มันอยู่กับเธอ ทำไมการฟังแบบนี้ถึงทำให้ลืมไม่ได้ เพราะคนส่วนใหญ่ไม่เคยถูกฟังโดยไม่ถูกแก้ ไม่เคยถูกฟังโดยไม่ถูกสรุป ไม่เคยถูกฟังโดยไม่ถูกเร่ง และสมองจะจำคนที่ให้ประสบการณ์นี้ได้ยาวนานมาก สิ่งสำคัญมาก อย่าใช้การฟังเพื่อให้ได้คะแนน ถ้าคุณฟังเพื่อหวังว่า เธอจะรู้สึกดี แล้วชอบฉัน พลังจะไม่สะอาด การฟังที่แท้จริงต้องไม่หวังผลลัพธ์ แค่ ฟังเพื่ออยากเข้าใจ ฟังโดยไม่ตัดสินคือของหายาก ผู้หญิงไม่ต้องการคำตอบที่ถูก เธอต้องการพื้นที่ที่ไม่ถูกตัดสิน และผู้ชายที่ให้พื้นที่นี้ได้ จะถูกจดจำโดยไม่ต้องพยายาม
เทคนิคที่ 4 พูดในจังหวะ ไม่ใช่พูดให้เยอะ เพราะคำพูดที่ถูกจังหวะจะถูกจำโดยอัตโนมัติ ถ้ามีความเข้าใจผิดหนึ่งที่ผู้ชายทำเหมือนกันจำนวนมาก ความเข้าใจผิดนั้นคือ ยิ่งพูดดี ยิ่งพูดเยอะ ยิ่งมีโอกาสสร้างความประทับใจ แต่ในโลกของความรู้สึกมันทำงานตรงข้าม ผู้หญิงไม่ได้จำคนที่พูดเก่งที่สุด เธอจำคนที่พูดในจังหวะที่ใช่ ผู้หญิงไม่ได้ฟังทุกคำ เธอฟังน้ำหนักของช่วงเวลา หลังจากการพบกัน ถ้าคุณลองถามผู้หญิงว่า เขาพูดอะไรบ้าง เธอมักตอบไม่ได้ แต่ถ้าคุณถามว่า อยู่กับเขาแล้วรู้สึกยังไง คำตอบจะชัดมาก เพราะสมองมนุษย์ไม่ได้บันทึกคำ มันบันทึกช่วงเวลาที่อารมณ์ความรู้สึก คำพูดธรรมดาในจังหวะที่ถูก ทรงพลังมากกว่าประโยคเท่ๆ ผู้ชายจำนวนมากเตรียมคำพูด ประโยคเปิด มุก ประโยคจีบ คำชม แต่สิ่งที่พลาดคือ เขาไม่ได้ดูจังหวะของเธอ พูดถูกแต่พูดผิดเวลาก็ไม่มีผล จังหวะคืออะไรในความสัมพันธ์ จังหวะคือ ตอนที่เธอหยุดคิด ตอนที่เธอเปิดเผย ตอนที่เธอถอนหายใจ ตอนที่เธอเงียบ ตอนที่เธอเล่าอะไรจริง ๆ ช่วงเวลาเหล่านี้คือประตู และคำพูดที่เข้าไปในประตูนี้จะถูกจำทันที ความผิดพลาดที่ผู้ชายทำบ่อยมาก คือการรีบพูดตอนที่ยังไม่ถึงจังหวะ รีบชม รีบแซว รีบสรุป รีบทำให้บรรยากาศดี แต่การรีบทำให้คำพูดเบาลงทันที ผู้ชายที่พูดเป็นจะไม่พูดทุกครั้งที่คิด เขาจะรอ ฟัง สังเกต แล้วเลือกพูด ไม่ใช่เพราะเขาฉลาดกว่า แต่เพราะเขาไม่กลัวความเงียบ ตัวอย่างที่ต่างกันมาก ผู้หญิงเล่าเรื่องหนึ่งด้วยน้ำเสียงธรรมดา ผู้ชายรีบพูดว่า ว้าว น่าสนใจมากเลยนะครับ กับผู้ชายอีกคนที่ฟังจนเธอหยุด แล้วพูดช้าๆว่า ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันสำคัญกับคุณจริง ๆ ประโยคหลังไม่หวือหวา แต่จะถูกจำ ทำไมคำพูดแบบนี้ถึงฝังในความทรงจำ เพราะมันไม่แย่งเวที ไม่โชว์ ไม่เอาใจ แต่มันอยู่ในช่วงที่อารมณ์เปิด สมองมนุษย์จะจดจำสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ได้นานกว่าปกติหลายเท่า เทคนิคง่ายๆ ในการพูดให้ตรงจังหวะ ก่อนจะพูดถามตัวเองในใจว่า ตอนนี้เธอกำลังเปิด หรือกำลังป้องกัน ถ้าเธอเปิดคำพูดธรรมดาก็พอ ถ้าเธอยังป้องกัน เงียบจะดีที่สุด อย่าพูดเพื่อเติมความว่าง พูดเพื่อรับช่วงเวลา ความว่างไม่ใช่ศัตรู มันคือสัญญาณว่าอารมณ์กำลังเคลื่อน ผู้ชายที่รีบเติมจะพลาดจุดนี้ ความเข้าใจผิดที่พังความประทับใจ ผู้ชายคิดว่า ถ้าไม่พูดอะไรเท่ๆ เดี๋ยวเธอไม่จำ ความจริงคือ ผู้หญิงจำช่วงที่เธอรู้สึกถูกเข้าใจได้ดีกว่าคำพูดใด ๆ คำพูดที่ลืมไม่ได้ มักเป็นคำที่ไม่ตั้งใจให้จำ มันไม่ใช่สคริปต์ ไม่ใช่มุก แต่มันเป็นการสะท้อนความรู้สึก ในจังหวะที่เธอไม่ได้คาดหวัง เทคนิคที่ 5 ไม่รีบทำให้สนิท เพราะความใกล้ชิดที่เร่งจะถูกลืมง่ายกว่าที่คุณคิด ถ้ามีจุดหนึ่งที่ผู้ชายพลาดกันมาก หลังจากบทสนทนาเริ่มไหลลื่น จุดนั้นคือการรีบทำให้สนิท รีบถามเรื่องส่วนตัว รีบเล่าเรื่องลึก รีบสร้างความเป็นกันเอง รีบข้ามระยะ ทั้งหมดนี้มาจากความตั้งใจดี แต่ในระดับความรู้สึกมันทำงานตรงข้าม ความจริงที่ไม่ค่อยมีใครบอก ความสนิทไม่ใช่สิ่งที่สร้างด้วยความเร็ว มันคือสิ่งที่เกิดจากความปลอดภัยสะสม ผู้หญิงไม่ได้กลัวความสนิท เธอกลัวการถูกดึงให้สนิทเร็วเกินไป ทำไมการรีบสนิทถึงทำให้ความประทับใจจางเร็ว เพราะเมื่อทุกอย่างถูกเปิดเร็ว สมองจะรู้สึกว่า ฉันได้รู้ครบแล้ว และสิ่งที่สมองรู้ครบ จะถูกจัดเก็บในหมวดจบแล้ว ความลืมเกิดเร็วมาก ผู้ชายที่ลืมไม่ได้ มักทำสิ่งที่ขัดใจผู้ชายทั่วไป เขาไม่รีบ ไม่รีบถามลึก ไม่รีบเล่าบาดแผล ไม่รีบสร้างความผูก ไม่รีบวางตัวเป็นคนพิเศษ เขาปล่อยให้ความรู้จักค่อยๆขยาย ความต่างระหว่างสนิทกับคุ้น ผู้ชายมักสับสน คุ้นคือรู้จักเร็ว สนิทคือรู้จักลึก และความลึกไม่เกิดจากคำถามเยอะ มันเกิดจากเวลาที่ปลอดภัย ผู้หญิงรู้สึกยังไง เมื่อผู้ชายไม่รีบสนิท เธอจะรู้สึกว่า เขาไม่เร่งฉัน เขาไม่ต้องการอะไร ฉันเลือกจังหวะเองได้ และทันทีที่เธอรู้สึกว่า เธอเลือก ความสนใจจะเพิ่มขึ้นเอง ตัวอย่างเล็กๆ ที่เห็นชัดมาก ผู้ชายแบบรีบจะถามว่า คุณเคยอกหักไหม ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเป็นยังไง คุณคิดยังไงกับแฟนเก่า ผู้ชายที่ไม่รีบจะคุยเรื่อง สิ่งที่เธอสนใจตอนนี้ สิ่งที่ทำให้เธอสบายใจ เรื่องเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน แล้วปล่อยให้เรื่องลึกโผล่มาเองเมื่อเธอพร้อม ความใกล้ชิดที่เร่งสร้างภาระโดยไม่รู้ตัว เพราะทันทีที่คุณเปิดเรื่องลึก คุณกำลังขอการตอบสนองระดับเดียวกัน และผู้หญิงจะรู้สึกว่า ฉันต้องให้บางอย่างกลับไป ซึ่งสำหรับการพบกันแรก ๆ มันหนักเกินไป
ทำไมผู้ชายที่เว้นระยะถึงถูกคิดถึงมากกว่า เพราะสมองมนุษย์ชอบพื้นที่ที่ยังไม่เต็ม สิ่งที่ยังไม่รู้ สิ่งที่ยังไม่ปิด จะถูกดึงกลับมาคิดซ้ำ ในขณะที่สิ่งที่เปิดหมด จะถูกวางไว้เฉยๆ เทคนิคง่ายๆ ในการไม่รีบสนิท จำกติกาเดียวพอ อย่าเปิดมากกว่าที่เธอเปิด ถ้าเธอเล่าเบา คุณรับเบา ถ้าเธอเล่าลึก คุณรับลึก แต่ไม่ข้าม ไม่เร่ง ไม่แซง ความผิดพลาดที่ผู้ชายไม่รู้ตัว ผู้ชายคิดว่า ถ้าไม่ถามลึก เดี๋ยวเธอคิดว่าเราไม่สนใจ ความจริงคือ ผู้หญิงรู้สึกปลอดภัยกับคนที่ไม่รีบขุด ความสนิทที่แท้จริง ไม่ต้องเร่ง มันจะมาเมื่อเธอรู้สึกว่า อยู่กับคุณแล้วฉันไม่ต้องรีบเป็นอะไร และความรู้สึกนี้จะทำให้คุณถูกจำนานกว่าความหวือหวาใด ๆ
ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ คุณอาจเริ่มเห็นแล้วว่า ความประทับใจแรกไม่ได้เกิดจากสิ่งที่คุณใส่เข้าไป แต่มาจากสิ่งที่คุณไม่รีบเอาออกไปสองเทคนิคสุดท้ายคือสิ่งที่ทำให้ความทรงจำยังคงทำงาน หลังจากคุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว และนี่คือหัวใจของคำว่า ลืมไม่ได้ เทคนิคที่ 6 ทิ้งช่องว่างให้ความรู้สึกทำงาน เพราะสมองจำสิ่งที่ยังไม่ปิดได้ดีกว่าสิ่งที่จบแล้ว ผู้ชายจำนวนมากสร้างความประทับใจได้ดี คุยไหลลื่น บรรยากาศดี แต่พลาดตรงท้าย เพราะเขาพยายามปิดทุกอย่างให้ครบ ครบถ้วน ชัดเจน แน่นอน อุ่นใจ ฟังดูดี แต่ในระดับสมองมันฆ่าความทรงจำ สมองมนุษย์ไม่ชอบความสมบูรณ์แบบ สมองชอบสิ่งที่ยังไม่จบ ยังไม่แน่ ยังมีช่อง ยังมีพื้นที่ให้คิดต่อ นี่คือเหตุผลที่เพลงบางเพลงติดหัว ไม่ใช่เพราะมันเพราะที่สุด แต่เพราะมันทิ้งบางอย่างไว้ ผู้ชายที่ลืมไม่ได้ มักไม่ปิดประตูทุกบาน เขาไม่รีบสรุปความสัมพันธ์ ยืนยันสถานะทำให้ทุกอย่างชัดทำให้เธอรู้สึกว่าต้องตัดสินใจ เขาปล่อยให้ความรู้สึกทำงานต่อเอง ช่องว่างในความสัมพันธ์ หน้าตาเป็นยังไง ไม่ใช่ความคลุมเครือแบบเล่นเกม ไม่ใช่การหาย ไม่ใช่การทำให้สับสน แต่คือการไม่พูดแทนความรู้สึกของเธอ การไม่สรุปแทนเธอ การไม่เร่งให้ต้องนิยาม คุณคุย คุณอยู่ คุณจริงใจ แต่คุณไม่บีบให้จบ ตัวอย่างเล็กๆ ที่ต่างมาก ผู้ชายแบบรีบจะพูดว่า วันนี้สนุกมาก ไว้เราไปเจอกันอีกนะ ผู้ชายที่ทิ้งช่องจะพูดว่า วันนี้คุยกันสบายดีครับ ประโยคหลังไม่ได้ผูก ไม่ได้ขอ ไม่ได้สรุป แต่จะถูกคิดถึง ทำไมช่องว่างถึงทำให้ผู้หญิงคิดต่อ เพราะสมองไม่ชอบค้าง มันจะดึงภาพ ความรู้สึก และช่วงเวลากลับมาทบทวนเอง และทุกครั้งที่สมองทบทวน คุณจะถูกเรียกชื่อในความทรงจำ ข้อควรระวังสำคัญมาก อย่าทิ้งช่องว่างเพื่อให้เธอวิ่งหา ถ้าคุณทำด้วยความหวังผล พลังจะไม่สะอาด และผู้หญิงจะรู้สึกได้ ช่องว่างที่ดีต้องมาจากความไม่ต้องการควบคุม เทคนิคที่ 7 จบการพบกันโดยไม่ผูก เพราะสิ่งที่จบอย่างเบาจะถูกจำได้นานกว่า นี่คือเทคนิคสุดท้าย และเป็นจุดที่ผู้ชายพลาดมากที่สุด เพราะผู้ชายมักอยากทิ้งท้ายให้แน่น ความเข้าใจผิดใหญ่ ผู้ชายคิดว่า ถ้าฉันไม่ทำให้เธอรู้ว่าฉันสนใจ เธอจะไม่จำฉัน ความจริงคือ ผู้หญิงจำคนที่ไม่ต้องการการยืนยัน การจบที่ผูกทำอะไรกับความทรงจำ เมื่อคุณขอสัญญาณ ขอสรุป ขอความแน่ใจ ขอคำตอบ คุณกำลังย้ายความรู้สึกไปอยู่ในโหมดต้องตัดสินใจ และสมองไม่ชอบถูกบังคับให้ตัดสินใจเร็ว การจบที่เบาหน้าตาเป็นยังไง คุณไม่รีบลากบทสนทนา คุณไม่รีบปิดดีล คุณไม่ทิ้งภาระให้เธอ คุณไม่ทำให้เธอรู้สึกว่าต้องตอบแทน คุณแค่จบอย่างสุภาพ จริงใจ และไม่คาดหวัง ผู้หญิงรู้สึกยังไงกับการจบแบบนี้ เธอจะรู้สึกว่า ฉันไม่ได้ถูกดึง ฉันไม่ได้ถูกเร่ง ฉันเลือกได้ และเมื่อเธอรู้สึกว่าเธอเลือกได้ ความอยากเลือกจะเกิดขึ้นเอง นี่คือเหตุผลที่ผู้ชายบางคนไม่ต้องทักก่อน แต่ถูกคิดถึงก่อน ไม่ใช่เพราะเขาเก่ง ไม่ใช่เพราะเขาหาย แต่เพราะเขาไม่ผูกความรู้สึกไว้กับการจากลา สรุปทั้ง 7 เทคนิคเป็นภาพเดียว 1. เข้าหาโดยไม่เอาความต้องการไป 2. ใช้ความนิ่งแทนความพยายาม 3. ฟังให้เธอรู้สึกว่าไม่ต้องแสดง 4. พูดในจังหวะไม่ใช่ปริมาณ 5. ไม่รีบทำให้สนิท 6. ทิ้งช่องว่างให้ความรู้สึกทำงาน 7. จบการพบกันโดยไม่ผูก ทั้งหมดนี้ไม่ใช่สูตร แต่มันคือภาวะของผู้ชายคนหนึ่ง สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากฝากไว้คือ ถ้าคุณอยากให้ผู้หญิงลืมคุณไม่ได้ อย่าพยายามเข้าไปอยู่ในหัวเธอ แค่อย่าเป็นคนที่เธอต้องป้องกันตัว ความทรงจำจะทำงานเองเมื่อความรู้สึกไม่ถูกบีบ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ผมอยากชวนคุณแลกเปลี่ยนกันสั้นๆ เทคนิคไหนที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน หรือจุดไหนที่คุณเคยทำพลาดโดยไม่รู้ตัว พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยครับ พื้นที่นี้ไม่ตัดสิน ไม่แข่ง และไม่ทำให้ใครรู้สึกต่ำ ขอบคุณที่ฟังจนจบ และขอบคุณที่เลือกเข้าใจมนุษย์มากกว่าพยายามเอาชนะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ